สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ A อีกแล้วนะครับ รถที่อยู่ด้านหลังของ A คันนี้นะครับ เป็นรถ Everest นะครับ Sport Special Edition นะครับ จริงๆแล้วมันมาจาก Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะพามาดูนะครับว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง หรือคงเดิมมันมีอะไรบ้างนะครับ เอกลักษณ์ของเจ้าตัว Everest Sport Special Edition คันนี้นะครับ ก็คือว่าด้านหน้านะครับ ก็คงยังเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ให้ดูเป็นความสปอร์ตนะครับ มีอะคริลิกเข้ามาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ เซ็นเซอร์มีมาให้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับ เรดาร์จับหมดมาหมดแล้วนะครับ และมาดูด้านข้างของเราดีกว่า ไฮไลท์ของเจ้าตัวคันนี้นะครับ ก็คือว่าล้อแม็กนะครับเขาให้มาขอบ ยี่สิบ นะครับ แต่นี่เลยนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ มีขีบแดงด้วยนะครับซีรีส์ยางของเขานะครับ สองห้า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  อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง ก็คือยังคงความเป็นสปอร์ตอยู่นะครับ แล้วก็มีขีบแดงให้เหมือนรุ่น Ranger Stormtrak นั่นเองนะครับ และที่สำคัญที่เห็นโดดเด่นมากที่สุดก็คือจะเป็นในส่วนของตัว wrap หลังคานะครับ wrap หลังคามาจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ราวหลังคาสีดำนะครับ มาให้แล้วนะครับผม นี่มาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังก็คงเป็นในรุ่นของ สปอร์ตอยู่นะครับ ก็คือยังคงความเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วย แล้วอย่างที่บอกนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นสปอร์ตนะครับ ก็คือว่าบวกแพ็กเกจมาให้นะครับ ก็อย่างมีกล้องรอบคันให้นะครับ หน้าจอขนาดปรับเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ที่บวกเข้ามาก็คือจะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีระบบควบคุมความเร็วนะครับอ่าตรงนี้ก็คือจะมามีมีมาให้แล้วนะครับ เตือนกันชนด้านหน้านะครับ หรือว่าจะเป็นเตือนกันชนด้านหลังขณะถอยหลังนะครับ โอเค สำหรับรุ่นนี้นะครับมาหา A หรือมาชมรถคันนี้ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ รถโชว์อยู่ที่ฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะครับ หรือถ้าเกิดพี่ๆสนใจนะครับ โทรมาหา A นะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ เก้า นะครับเอจะพาดูนะครับ เจ้าคันนี้นะครับดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ แรปเนียนมาก ล้อแม็กคือสวยมากนะครับ แล้วโทรมาหา A หรือมาหา A ได้ที่โชว์รูมกัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับ บ๊ายบาย